ไม่รู้จะบ่นอะไรคือแบบ คุณน่าจะเคยเนาะบางทีเจอ Windows Microsoft Windows นั่นแหละ มันอัปเดตจาก Windows สิบ เป็น Windows สิบเอ็ด แล้ว User หรือผู้ใช้อ่ะเขาใจร้อน เออใจร้อน เขาก็ปิดเครื่องเว้ย เออแต่เอางี้ก่อนหน้านั้นอ่ะ เขาเรียก ไอ ที ลงไปดูเออว่าเครื่องมันอัปเดตอยู่ เสร็จแล้วเนี่ย เออเขาโทรไปถามคนที่ใช้เครื่องประจำเว้ย โทรไปคนที่ใช้เครื่องประจำแม่งบอกว่าก็ ปิดเลยพี่ เออเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาทำมาเองมาทำเองใหม่มันก็ขึ้นมาเหมือนว่าเหมือนเดิมแหละ เขาหันมาถามเราว่า ถ้าปิดเกิดอะไรขึ้น ไอ้เราก็เลยบอกเลยว่าโอเคถ้าพี่ไม่เชื่อผม พี่อยากปิดพี่ปิดเลยอย่างมากถ้ามันหายไปผมก็ลง Windows ใหม่เท่านั้นเอง เออแค่นั้น เออแล้วเขาก็ไปคุยกับทางนู้นว่าเออเราเราไอทีไปขู่เขาว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ อ้าวไม่เป็นไรครับคุณอยากทำคุณลองเลย อย่างมากก็แค่งานคุณหายผมก็ลอง Windows ใหม่แค่นั้นเองผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อืมเขาก็ลองเว้ยพอเขาลองเสร็จยังไงรู้ว่า แม่งขึ้นกลางหน้าจอเลยไอ้ยขึ้นใต้ใต้หน้าจอหน่อย คือระบบมีปัญหาครับ สุดท้ายยังไงอะกู กูก็ต้องทำให้อยู่ดี เฮ้ย ได้แบบว่าวะลง TikTok มันพูดกูได้แบบว่าวะ อืมพอทำให้ก็ทำได้แค่อะไรอะ System Restore กลับมาก็คือไปกู้ระบบเดิมก่อนที่จะอัปเดตกลับมาให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมซึ่งก็ไม่รู้ว่าแม่งจะอัปเดตอีกทีเมื่อไหร่ อืม ก็ user ใจร้อนครับผมถ้าเกิดคุณรอนิดนึงนะ อัปเดตเสร็จแล้วจริงๆอัปเดต ที่ผมทำทั้งหมด System Restore ไปกู้ระบบคืนไปทำนะ ถ้าคุณรอเสร็จแล้วครับจริงๆถ้าคุณรอไปเสร็จแล้ว ผมก็ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน อืมก็ อย่างว่าครับผมเจอ อย่างนี้เยอะเยอะมาก user ที่ ผู้ใช้งานดีกว่าที่ใจร้อน โอเคไม่มีอะไรแค่อยากจะมาอัปเดต อะไรที่อย่าใจร้อนนะฮะขอร้องเลย ไอทีเหนื่อยนะ บ๊ายบาย